คนโบราณมักกล่าวไว้ว่า การตามใจ อาจพาไปสู่ภัย พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ ถ้อยคำเหล่านี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่ในความเป็นจริงกลับสะท้อนสัจธรรมของชีวิตได้อย่างลึกซึ้ง แล้วเราลองถามตัวเองดูไหมครับ ทำไมเวลาที่เราได้สิ่งที่อยากได้จริง ๆ ความสุขกลับอยู่เพียงไม่นาน ทำไมความอยากใหม่ถึงเกิดขึ้นไม่สิ้นสุด นี่คือสิ่งที่เรียกว่า การเป็นทาสของความอยาก ยิ่งเราตามใจเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งถูกพันธนาการมากขึ้นเท่านั้น วันนี้ เราจะมาลองพิจารณากันว่า เพราะเหตุใดการไม่ตามใจ กลับเป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ปัญหาของการตามใจตัวเอง การตามใจตัวเองดูเผินๆเหมือนทำให้เรามีความสุข แต่แท้จริงแล้วกลับสร้างความทุกข์ซ่อนอยู่ เหมือนการดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย ยิ่งตามใจก็ยิ่งอยากมากขึ้นเรื่อยๆ จนไม่รู้จักพอ นี่คือเหตุที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ตัณหาคือเชื้อภัยของทุกข์ ลองนึกถึงคนที่อยากได้โทรศัพท์ใหม่ พอได้มาความสุขอยู่ไม่กี่วัน จากนั้นก็เริ่มอยากรุ่นใหม่อีก หรือบางคนอยากกินอยากเที่ยวตามใจตลอดเวลา สุดท้ายก็เจอปัญหาสุขภาพและหนี้สิน ความสุขที่ได้จากการตามใจจึงเป็นเพียงเงา ที่จางหายไปอย่างรวดเร็ว การไม่ตามใจคือการฝึกใจ ในทางธรรม การไม่ตามใจไม่ได้หมายถึงการกดข่มจนเครียด แต่คือการรู้จักหยุด รู้จักยับยั้ง เหมือนผู้ใหญ่ที่ไม่ตามใจเด็กดื้อ เพราะรู้ว่าถ้าตามใจตลอด เด็กจะไม่รู้จักวินัย การฝึกใจให้ไม่ตกเป็นทาสตัณหาก็เช่นเดียวกัน ผลของการไม่ตามใจ เมื่อใจไม่ถูกลากไปตามความอยาก เราจะพบความสุขที่เรียบง่ายขึ้น กินอาหารธรรมดาก็รู้สึกอร่อยและพอใจ มีเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุดก็ยังรู้สึกพอเพียง แม้ไม่ได้ตามใจทุกครั้ง แต่ใจกลับสงบ และนี่คือความสุขที่มั่นคงกว่า สรุป ดังนั้น ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการตามใจตนเองเสมอไป แต่เกิดจากการรู้จักหยุด รู้จักไม่ตามใจในสิ่งที่พาไปสู่ความทุกข์ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้มีใจฝึกดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ การฝึกใจไม่ให้ไหลไปตามตัณหานั่นแหละ คือหนทางแห่งความสงบและอิสระที่แท้จริง